วันนี้เพื่อนของเรามาหา ที่แปดริ้วนะครับ
อ้าว
อ้าวสวัสดีครับอ้าวพี่ ไปไหนมาเนี่ย นี่ใครครับเนี่ยรายงานตัวหน่อยแล้ว
สวัสดีครับสมชัย1329ตัวป่วนมาแล้วครับ
เราทำอะไรพี่วันนี้
วันนี้เราก็มาลงไม้ครับเนี่ย
โอ้โห
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไม้ไหม
นี่ตอนนี้คือที่นี่คือที่ไหนครับโรบินสัน
โรบินสัน
ฉะเชิงเทรานะฮะได้มาเจอวันนี้มาเจอพี่สมชัยครับนี่โอเคครับ
มาใครว่างก็มาลง มาช่วยกันมา
<laughs> แล้วมาอะไรดึกๆดื่นๆเนี่ย
งานของผมเป็นงานกลางคืนมนุษย์กลางคืนครับ
แล้วเดี๋ยวกลับบ้านกี่โมงอ่ะพี่ ขอบคุณครับ
ก็ประมาณ6 โมงเช้าครับ
หรอ
ผมเป็นคนมนุษย์กลางคืน
<laughs> หมดรถนี่เลยนะขนน่ะ แน่นอน
ยังมีอีกเยอะครับ
หรอ
มาประมาณ5 คันรถ
ครับผม
ไม่ว่าไม้เหล็กปูน
หัวเราะหน่อยหัวเราะหน่อย โอเค โอเคพี่เดี๋ยวผมกลับก่อนนะ
ครับเดินทางปลอดภัยครับต้อง
ไว้เจอกันพี่ บ๊ายบายครับ
โอกาสหน้าเจอกันใหม่
โอเค
เพราะที่นี่มีเพื่อนเยอะ